เป็นยังไงครับพี่ตอนเขาบอกพี่ว่าไงบ้าง
คืออย่างนี้ มันยืมรถไปมันว่าวันสองวัน แล้วพี่จะไปรถคืน
ครับ
แล้วมันว่าเดี๋ยวรอเพื่อนมาลีมาก่อนเดี๋ยวมันก็เอารถไปมาคืนให้
ครับ
แล้วก็นั่นแหละว่าจะไปเอาตอนหัวค่ำมาวันนั้นแหละ แล้วก็ ไม่ได้ไป
ครับ
ว่าจะเอาคืนวันนั้นแหละ
ครับ
พอดีมันก็ก่อเหตุขึ้นพอดีเราก็ไม่รู้
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่า ผมก็ให้ข้อมูลตำรวจไปหมดคือไอ้นี้มันเป็นคนมาลีใช่ไหม
ครับ
คนมาลีแล้วผม แล้วตำรวจให้ดูรูปถ่ายผมว่าคนนี้แหละใช่
ครับ
ไอ้ตัวนี้แหละ แล้วก็แจ้งแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ผมถามพี่กับเขา รู้จักกันมานานหรือยัง
รู้จักประมาณไม่ถึงปี
เขามาอยู่แถวไหนครับตอนที่พี่รู้จักเขาทำอะไรอยู่ครับทำงานอะไรครับ
เขาทำงานอยู่ทุ่งลุงโด
อ๋อเขาทำงานอะไรพี่
เขาเก็บค่าน้ำค่าไฟให้เจ้าของตลาดทุ่งลุง
อ๋อครับพี่
เมื่อคืนก็ไปที่ทุ่งลุงแล้วเมื่อคืนก็ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ ลองสืบแกก็ไปเมื่อคืนผมก็ไปกับแกเมื่อคืน
ครับพี่
ก็ไป คือไปสอบถามไอ้เจ้าของตลาดอ่ะที่ทุ่งลุงอ่ะ
ครับ
ว่ามันทำงานอยู่ที่นี่กี่เดือน
ครับพี่
แล้วก็ว่ามาทำงานประมาณ 7-8 เดือนได้แล้วมันก็ออกไป
ครับ
แล้วมันก็หายไปเขาบอกอย่างนั้นแหละ
ครับ แล้วเหมือนพี่รู้จักเขาพี่รู้จักเขาในชื่ออะไรครับพี่
ที่อาบุญ
ชื่ออาบุญ
แต่ที่นู่นก็ไม่เรียกชื่ออาบุญก็เรียกอาอูที่ทุ่งลุงอ่ะ
อ๋อที่ทุ่งลุงเรียกอาอูแต่
ผมก็ไม่รู้มันบอกมันชื่ออาบุญ
ที่พี่รู้จักกันก็คือเขาไปเก็บค่าเช่าตลาดหรืออะไรพี่ อยู่
ไม่ใช่รู้จักกับ เขารู้จักกับพี่เขยพี่เหรอ แล้วก็มันกินน้ำชากันแล้วก็นั่งแล้วรู้จักกันแบบนั้นนะพบกัน 2-3 ครั้งนี่
ครับพี่
ครับ
อ๋อแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเอารถที่เรา
มันเราก็ไม่คิดมันคนแก่แล้วเราก็
ใช้
ไม่ได้คิดตรงไปตรงนั้น
ครับพี่
มันก็แก่แล้วเราก็ไม่ได้คิดตรงนั้น
แล้วตอนเขา จักกับเราแล้วเขามี ท่าทางอวดรวยหรือว่าทำตัวรวยหรือว่ายังไงบ้างครับพี่
ไม่มันก็อยู่ปกติของมันน่ะ
คือคนปกติทั่วไปไม่มีอะไรเลย เรารู้ไหมว่าเขาเคยก่อเหตุ ทองด้วย
ไม่รู้เลย เพิ่งไปรู้ที่โรงพักกันแหละ
อ๋อเราตกใจมากไหมพี่
พอใช้ได้แหละเราก็กลัวเหมือนกันอ่ะก็จะไม่กลัวเรื่องถึงเรา